สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ เที่ยวบ้านน้องๆ อี พี ที่ สามสิบสาม แล้วค่ะ หลังนี้เป็นของใครเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะคะ หลังนี้เป็นหลังแรกนะคะที่น้องที่อยู่ต่างประเทศส่งมานะคะ นี่ชื่อน้องว่ามารีน่าค่ะ น่าจะเป็นคนอินโดนีเซียหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ นี่เป็นบ้าน Black and White นะคะทุกคน น่ารักมากเลย อันนี้ก็คือเราจะได้มาชมบ้านของเด็กต่างประเทศจริงๆแล้วนะ อันนี้คือแบบว่า เฮ้ย เออ เขาส่งมา เขาฟังพี่ปอรู้เรื่องหรือเปล่า <laughs> คือบอกว่าสวยมาก อ่า สวยเลยนะ เออ เห็นไหมนี่ดูสิ นี่ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลยทุกคน <laughs> นี่พี่ปอโกอินเตอร์เหมือนกันนะจ๊ะเนี่ย เออ จะบอกว่าอะไรสวยหรือเปล่า คือชอบมุมนี้มากเลยทุกคน พี่ปอไม่สามารถที่จะทำได้มุมนี้ เฮ้ย ทุกคน มีครกด้วย ประเทศเขามีครกด้วยเหรอ ดูสิ มีน้ำปลาร้าไม้พิรมพรตั้งอยู่ด้วย โอ้โห พี่ปอโปรโมทให้เฉย เอ้ย ก็กินอยู่ ชอบ <laughs> นี่ โอ้โห สุดยอดเลยตรงเนี้ย พี่ปอเป็นคนที่ทำอะไรไม่ค่อยได้นะตรงเนี้ย เออ แต่สวยอะชอบ นี่ แล้วก็จะมีแบบว่าห้องอะไร ห้องนอน คือบ้านไม่ต้องใหญ่ไง มันจะได้สวย ตรงเนี้ยทำจากอะไรทุกคนบอกพี่ปอด้วยดิ เนี่ยกำลังจะทำอยู่แต่คือแบบตรงเนี้ยไม่รู้ว่าทำจากอะไร อันเนี้ยทำจากอะไรบอกด้วย ใครเม้นบอกเดี๋ยวจะจูบทีหนึ่ง เฮ้ยสวยนะทุกคนดูสิ ลงตัวดีอ่ะ อืม ใช่ เล็กๆ แต่น่ารัก อันนี้เดี๋ยวจะเปิดม่านนะทุกคน แต่พี่ปอไม่ได้ เอ่อ เปิดอันนี้จะมองไม่เห็นว่ามันอยู่ตรงไหนนะม่าน นี่น่ารัก อยู่ตรงไหนเนี่ย อ้าว วาร์ปออกมาเฉย ทะลุออกมาเฉย เออ เราเป็นผีหรือเปล่าเนี่ย จะกดไง จะกดม่านนะหาไม่เจอ โอเค ไม่เป็นไร เราไปดูข้างหลังกันดีกว่า ข้างหลังเขาก็จะทำเป็น เอ่อ ห้องน้ำนะจ๊ะทุกคน โอ้โหย เขารู้เหรอเนี่ยว่าพี่ปอชอบแบบเนี้ยเขาเลยทำมาให้ เขาฟังพี่ปอออกใช่ปะ พี่ปอจะบอกว่าชอบเอฟเฟกต์นี้มากเลย อุ๊ย ดูสิ มีสบู่แล้วก็มียาสระผม อุ๊ย ขวดเก๋อะ ก๊อปด่วน เฮ้ย ก๊อปด่วน เออ ใช่ <laughs> อะไร อะไรสวยเราจะก๊อป ก๊อปทุกอย่าง แต่ทำหรือยัง ยัง เฮ้ย น่ารัก นี่ห้องน้ำ เออ คนต่างประเทศเขาก็มีไอเดียแล้วก็ทำสวยเนาะ อันนี้อะไรอ่ะ ที่เลี้ยงแมวค่ะทุกคน เออ สวยพี่ปอยังไม่เคยสร้างบ้านแมวบ้านอะไรเลยนะเนี่ย เคยสร้างบ้านหมาครั้งหนึ่ง ตั้งแต่เขา เอ่อ ให้ที่สร้างมา ตอนนี้ก็คือหายไปไหนแล้วไม่รู้ <laughs> บ้านหมาพี่ปอ อ้ายล่วง มันต้องยาวกว่านี้อีกนิดนึงเนาะ ใช่ เดี๋ยวต้องระวังนิดนึง เฮ้ย ชอบ ชอบดอก sakura มากเลยนะ คือไม่ได้ ไม่ได้ใส่นานมากแล้วอะ คืออยากออกแนวแบบว่าผู้ดีนิดนึงอะ <laughs> เลยไม่ได้ใส่คือแบบว่าถ้าใส่จะแบบออกแนวแบบเด็กๆอะไรเงี้ย จริงๆแล้วเป็นความคิดที่ผิดมาก ผิดมหันต์เลยทุกคน อ๋อข้างบนเป็นที่ตากผ้าแล้วก็มีราวตากผ้าสวยมากทุกคน จะบอกว่าที่พามานี่นะ มีแต่สวยๆทุกหลังเลย จริงไม่โกหก นี่ก็สวยจ้าเป็นเออร้าน เป็นรถไอติมนะทุกคนคือน่ารักมาก นี่จ้าดูไอดีได้เลยนะจ๊ะ ข้างรักห้าสาว โอ้โหยชื่อช่องโหดมากเลยค่ะทุกคน ข้างรักห้าสาว โอ้โหสุดยอด โอ้โหคือแบบพี่ปอเข้าไปดูแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ย สวยอะดูดิ อะไรรู้ป่ะ สวยทุกอย่างดูดิ ไอติม อะไรอีก ต้นไม้ คือมีความเป็นพาสเทลสูงมากเลยอะคือแบบ น่ารักอะดูสิรั้วยังทำไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลยอะถ้าเป็นเราใช่ป่ะ ก็กำแพงปกติไง เออ ขี้เกียจคิดไง เนี่ย สวย อุ้ยพี่ปอก็สร้างรถไอติมเหมือนกัน แต่นานมากแล้ว ใจตรงกันเลยวันนี้ก็ได้ เออโชว์รถไปแล้วหนึ่งรอบ อุ้ยของน้องเขาสวยกว่าพี่ปออีกอะ <laughs> น่ารัก เห็นไหม สร้างนานไปอยากจะรู้ของพี่ปอโคตรนานนะ <laughs> กว่าจะเสร็จแต่ละอย่างคือนานมาก สวยมากเลยค่ะ นี่ โอ้โหเฮ้ยเห็นแล้วก็มีความสุขของสวยงามเนาะ นี่ น้องเขาแจกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่เข้าไปดูได้ ไอ ดี น้องเขาทิ้งไว้ให้แล้ว แต่ไม่รู้ว่าเซฟได้หรือเปล่าพี่ปอลืม โอ้ยประตูยังน่ารักเลยอะ่ะ ชอบชอบ เนาะโอ้ไอเดียดีกันสุดๆเลยอะ่ะ ยิ่งปล่อยไว้นานนะ ทุกคนก็สร้างกันแบบโอ้โห ไม่ยอมใครกันเลยทีเดียว ไม่ยอมกันเลยอะ่ะ เออ ดูอีออกตรงไหนเนี่ย ใช่ไหมสวยอะ่ะ นี่ อ่า เห็นไหมดูดิโต๊ะโต๊ะโต๊ะอันเนี้ยปกติเป็นโต๊ะที่พี่ปอมองข้ามมากเลยนะ แต่พอน้องเอามาใช้แล้วคือแบบ เฮ้ยสวยอะ่ะ ต่อไปนี้ต้องเอามาใช้บ้างแล้วแหละ โอ้โห จักรยานยังสุดยอดสวยมากค่ะ ตบมือให้เลยค่ะ สิบทีตบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ต่อไปนะคะ หลังนี้โครงสร้างสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะ น้องโมนาค่ะ นี่อ่ะน้องบอกว่าให้ยืมถ่ายละครได้ด้วย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณล่วงหน้ามากๆค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะว่าเอ่อข้างในจะสวยเหมือนข้างนอกหรือเปล่านะจ๊ะ ปัญหาของบ้านหลังใหญ่มีอะไรรู้หรือเปล่า ปัญหาของบ้านหลังใหญ่คือเราจะใส่เฟอร์นิเจอร์แบบว่าโอ้โหเหนื่อยมาก ใช่ ถ้าใส่น้อยมันจะดูหลงเหลง แต่ถ้าใส่เยอะมันก็ไม่พอ เฮ้ยน่ารักนะดูสิ นี่ข้างนอก เก๋นะ เออ ดูแล้วมันโล่ง แต่ว่ามันเป็นระเบียบดีอ่ะ นี่เห็นป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดม่านก่อน เปิดม่านจะได้เห็น โห สวยสวยชอบนะ ดูสะอาดตาดีอ่ะ เก่งมากค่ะ เดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อน ขอชมวิวนิดนึง เอ้ย สวยอ่ะ โครงสร้างทำได้ขนาดนี้คือเก่งมากเลยนะ นี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูต่อ โอ้ย ตรงนี้ยังโล่งอยู่ ถึงบอกว่าถ้าบ้านหลังใหญ่อ่ะ มันจะใส่เฟอร์นิเจอร์แบบว่าเยอะมากอ่ะ พี่ปอสร้างนี่ โอ้โห กว่าจะเสร็จคือหาไอเดียไม่ได้เลยอ่ะทุกคน นี่ แต่น้องเขาก็มีความพยายามในการสร้างนะคะ สร้างเก่งมากเลย ยอมรับจริงๆนะ เพราะว่าบ้านหลังใหญ่อ่ะ สร้างยากมากค่ะ อืม เก่งค่ะ ดู นี่เห็นไหม อนาคตน้องต้องสร้างเก่งแน่นอน เพราะว่าขนาดนี้ยังทำได้ขนาดนี้เลยนะ เออ ขาดตกแต่งอีกนิดหน่อย แต่ข้างล่างพี่ปอชอบมากเลยนะ สะอาดดีค่ะ ไป เราไปดูหลังต่อไปนะ โอ้โห บ้านกระจกค่ะทุกคน บ้านของใครเอ่ย อ่า มาดูซิ เจนนี่บี อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูซิว่าเป็นยังไงบ้าง จริงๆอยู่ข้างนอกก็เห็นแล้วนะว่าเขาสร้างอะไรบ้าง เพราะมันใสมากๆ เออ นี่เห็นปะ คือจะบอกว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราหาทางเข้าก่อน จริงๆมันอยู่ข้างหน้าแหละ หาไม่ออก โอเค อยู่ข้างหน้า <laughs> เข้าไม่ออก อันนี้มันไม่ใช่บ้านนะคะทุกคน น้องบอกว่าเป็นร้านอาหาร อ่า มันใหญ่ก็โอเค ปลอดโปร่งโล่งแจ้ง ตอนนี้อุปกรณ์เขาให้มาคือเราจะสร้างบ้านง่ายมากเลยจ้ะ แค่มีกำแพง กำแพง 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 โอ้โห คือเสร็จแล้วอะ เดี๋ยวนี้บ้านสำเร็จรูปเยอะเลยอะ เออ ตรงนี้น่าจะเป็นประตูออกอีกทางนึงนะ มันจะดีมากเลยอะ เพราะว่าเดินตรงนี้มันเหนื่อย <laughs> ขี้เกียจอะพี่ปอ ใช่ นี่เห็นปะ พาไปให้รู้ ไปให้ดู ไปให้เห็น นี่บันไดน้องก็ออกมาจากตรงนี้นะจ๊ะ นี่ ส่วนใหญ่เด็กที่สร้างก็ประมาณ เอ่อ อุ๊ย เกือบตกแน่ทุกคน แปดขวบ เก้าขวบ สิบขวบ มีใครกี่ขวบบ้าง เออ สิบสอง สิบห้า ประมาณนี้หรือเปล่า นี่ เก่งอ่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปหลังต่อไปกันเลยนะคะ จะบอกว่าสวยมากทุกคน น้องบอกว่าไม่ใช่เป็นบ้านนะคะพี่ปอ เป็นอะไรเดี๋ยวเราไปดูก่อน เป็นที่จัดคอนเสิร์ตอะทุกคน แบ็คพิงค์ น้องหงค่ะ เฮ้ย น่ารักอะ ชอบชอบ นี่ เฮ้ย สวยอะทุกคน เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะ อี พี นี้มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลยจริงๆนะ อืม ใช่ พี่ปอขอยืมหน่อยได้ปะ <laughs> พี่ปอตลอดเลย ใช่ ใช่ มันสร้างไม่ทันไง อยากให้เห็นด้วยไง ใช่ไหม เออ อยากให้ทุกคนได้เห็นไง บางคนไม่ได้ดูคลิปพี่ปอที่นี่นะ บางคนติดตามช่องปอมี่ชาแนล บางคนติดตามช่อง Suksipsaam อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห น่ารักมาก สวยมากทุกคน ดูสิ โอ้โห สุดยอด สุดยอดตัวหนังสือทำยังไงอ่ะ ใช้ tag art หรือเปล่า ฮะ บอกพี่ปอด้วย พิมพ์เมนต์บอกพี่ปอด้วย ใช้ tag art หรือเปล่า ใช่ไหม หรือเปล่า เฮ้ย ตัวหนังสือสวยอะอยากได้บ้างอะ <laughs> บอกพี่ปอผู้ไม่รู้หน่อย เออ ใช่ไหม ฟอนต์แบบนี้เอามาจากไหนอะ อยากได้ สวยอะทุกคนดูดิ เฮ้ย สวยมากเลยคลิปวันนี้ โอเคดูดิ ทำได้แบบนี้ โอ้โห เฮ้ย เด็ก เด็กเนาะเด็ก สวยมากเลย ดูดิ สวยสุดยอดอะ ตบมือให้หน่อยกันเร็วค่ะ วันนี้มีแต่คนสวยๆเลยค่ะทุกคน โอเคไปละค่ะ พรุ่งนี้อาจจะเจอคลิปที่ สามสิบสี่ นะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ใครยังไม่ได้ส่งมาส่งมาเลยนะคะ ว้าย สวยจัง